สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน พบกับครูสมฤทธิ์นะคะ อีกแล้วนะคะ พบกันวันนี้วันอังคารที่ 14 นะคะ เดือนกันยายน พ.ศ. 2564 นะคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องจังหวัดของเรานะคะ จังหวัดของเรา กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ชื่อลักษณะภูมิประเทศของจังหวัดนะคะ คือจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ จังหวัดอุตรดิตถ์อยู่ในภาคเหนือตอนล่าง ลักษณะทั่วไปของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เป็นที่ราบลุ่มนะคะ มีแม่น้ำบริเวณสองฝั่งนะคะ ของแม่น้ำน่าน และลำธารน้ำที่ไหลผ่านนะคะ มาบรรจบกันนะคะ สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่นะคะ เป็นที่ราบลุ่ม ของจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ มีสภาพอากาศร้อนชื้นนะคะ สลับกัน แห้งแล้งในฤดูร้อนอากาศก็จะร้อนจัดนะคะ และอากาศก็จะเย็นในฤดูหนาวนะคะ สภาพพื้นที่และลักษณะของภูมิประเทศของจังหวัดอุตรดิตถ์แบ่งเป็น 3 ลักษณะนะคะ 1. ที่ราบลุ่มแม่น้ำน่านนะคะ บริเวณสองฝั่งของแม่น้ำน่านและลำน้ำสาขาที่ไหลมาบรรจบกันกับแม่น้ำน่านอยู่ในเขตอำเภอตรอน พิชัย บางส่วนนะคะ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ อำเภอลับแล และอำเภอทองแสนขันนะคะ 2. ที่ราบระหว่างหุบเขาและเชิงเขา บริเวณที่อยู่ต่อเนื่องจากบริเวณที่ราบลุ่มของแม่น้ำทางด้านเหนือและด้านตะวันออกของจังหวัด ประกอบไปด้วยที่ราบแคบๆนะคะ ระหว่างหุบเขาตามแนวคลองตรอนนะคะ น้ำปาด คลองแม่พ่อง และคลองห้วยน้ำไค้นะคะ 3. เขตภูเขาและที่สูง อยู่ในบริเวณด้านเหนือและทางทิศตะวันออกของจังหวัด โดยเฉพาะนะคะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์อำเภอลับแลอำเภอน้ำปาดอำเภอฟากท่าอำเภอท่าปลาและอำเภอบ้านโคกนะคะ เด็กๆคงได้รับความรู้จากที่คุณครูสอนไปนะคะ ทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้คุณครูสมฤทธิ์ต้องลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวันพฤหัสนะคะ สวัสดีค่ะ